สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนู ในช่วงปลายมิถุนายนจนถึงเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2563 นะคะ โดยวันที่ของชาวราศีธนูก็จะเป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูในช่อง description ด้านล่างได้นะ ผู้อ่านได้เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าชาวราศีธนู เป็นยังไงบ้างนะ ในช่วงก่อนหน้านี้เหมือนเป็นเวลาที่คุณได้พักใจไปช่วงหนึ่งนะ ตอนนี้ปัจจุบันคุณเป็นเดอะซันเลยอะคือคุณปรับสมดุลในเรื่องของหัวใจในเรื่องของความคิด คุณมองในเรื่องของความรักอะไรในหลายๆอย่าง แล้วคุณได้เรียนรู้ ปัจจุบันคุณเป็นคนที่ให้พลังกับผู้อื่นนะ แล้วก็เป็นเสน่ห์ด้วย เพราะว่าหลายๆคนจะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ ทีนี้ถามว่าคุณเลือกใครหรือยังนะ เหมือนกับเริ่มมีการ มีความรักและมีความรักและมีความมั่นคงในความรักโดยที่อยากมอบ ความรักของตัวเองให้ใครสักคนในความสัมพันธ์นี้แหละนะ มีสัญญาณแล้วว่ามีความมั่นคงแล้วก็กำลังรอที่จะเจอคนรักหรือความรอที่จะเจอคนรักนะ มันมีสัญญาณแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ในอนาคตเนี่ยสวยมาก จะมีพลังของการแต่งงาน การมีครอบครัวที่อบอุ่นนะ เป็น10ถ้วยเลยก็คือครอบครัวจะแบบเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบมาก มีความสุขมากๆนะคะ มีความรักเต็มเลยนะ มีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตด้วยนะคะ สวยมากนะ สวยมาก ทีนี้มาดูในช่วงเดือนปลายเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคมนะ ชาวราศีธนู ว้าว มีสัญญาณว่าคุณกำลังเริ่มปลูกต้นรักนะคะ <laughs> คุณได้ใช้ เหมือนสติปัญญา คุณได้ใช้อะไรก็ตามในการตัดสินใจในการเลือกในการวิเคราะห์ทบทวนเรื่องความรักของคุณนะ ตอนนี้คุณพร้อมละที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง และคุณกำลังเริ่มปลูกต้นรักนะคะ คือเหมือนมีการพบปะเจรจาหรือมีการคุยกันในเรื่องของ ความสัมพันธ์ ทีนี้คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เหมือนเขาเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่แบบพลิกชะตาชีวิตเขาเลยอะที่พลิก ชีวิตเขานะ เขามีสัญญาณการสื่อสารทางไกลกับคุณนะ อาจจะเป็นคนที่ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน คือมีสัญญาณว่าจะเป็นการสื่อสารทางไกลนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง แล้วเป็นคนมีเหมือนใจเย็นน่ะ เป็นคนใจเย็น แล้วก็เป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีด้วยนะ แล้วค่อนข้างมีความมุ่งมั่นชัดเจนมากๆเลยนะ แล้วเขามีความตั้งใจมาก เขาคิดในเรื่องของการแต่งงาน การ การวางรากฐานของชีวิตนะว่า อยากจะแต่งงานอยากมีครอบครัวกับคุณนั่นเองนะมีสัญญาณดีมากเลย และคุณก็กำลังเริ่มปลูกต้นรักเช่นเดียวกันก็คือคนสองคนมีสัญญาณของการ เริ่มต้นที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงจังในระยะยาวนะคะ ขอดูสถานการณ์นะคะในช่วงปลายมิถุนาจนถึง กรกฎาคมว้าว The World ขึ้น ผู้อ่านเจอสัญญาณหนึ่งคือสัญญาณความผูกพันที่จะกลับมาเจอกันนะเพราะเป็น King of Cup กับ Queen of Cup อะ ว้าว <laughs> ขอว้าวหน่อยนะแอบกรี๊ด มีสัญญาณการ return หนึ่งกลับมานะมีสัญญาณของการ return ก่อนอันนี้คือหนึ่งสัญญาณนะอีกสัญญาณหนึ่งคือคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่เจอกันแล้วอะ เพราะ The World ขึ้นหมายความว่า คุณจะเจอรักแท้คู่แท้คู่จริงๆของคุณที่เหมาะสมกันน่ะแล้วจะส่งผลไปถึงชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมากๆในอนาคตน่ะ ว้าวขอแบบ เป็นสองสัญญาณนะคือเป็นสัญญาณของการ return ของ คนที่เป็นคู่กันนะ return กลับกับอีกสัญญาณหนึ่งคือ เขาอาจจะเป็น new love ก็ได้แต่เขาจะเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณมากๆเลยนะแบบเป็นอะไรที่แมทช์กันน่ะ แล้วผลออกมาจะสวยงามมากคือในช่วงมิถุนากรกฎาคมนี้เหมือนคุณได้เจอคุณจะได้พบคุณจะได้คุยแล้วก็ เหมือนกับ มีสัญญาณการเดินทางไม่ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณจะเดินทางไปหาเขาก็ได้มีสัญญาณการเดินทางนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่แหละนะ มันเหมือนสัญญาณที่ต่อเนื่องจากกรกฎาเนี่ยจะมีเรื่องของ การเลือกการตัดสินใจนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแหละ ทั้งคู่จะต้องมีการตัดสินใจทั้งคู่ต้องมีการใช้พลังร่วมกันในการ justice ก็คือทำอะไรทุกอย่างในเรื่องความสัมพันธ์นี้ให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนะคะคือเหมือนคุณต้องเริ่มมองถึงความถูกต้อง ในเรื่องของ การมีครอบครัวหรือว่าการมีความสัมพันธ์ระยะยาวเพราะจะมีคนหลายๆคนที่เป็นแบบเหมือนญาติสนิทหรือว่าญาติของทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยดังนั้นมีสัญญาณว่าคุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องเริ่มมองถึงความถูกต้องนะตามธรรมเนียมขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าสัญญาณไกลๆสวยมากจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ว้าว <laughs> ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ โอ้ มีสัญญาณ reconciliation ด้วยเหมือนที่ผู้อ่านบอกตะกี้นะ มีใครคนหนึ่งจากอดีตจะกลับ return กลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ และมีสัญญาณ deception นั่นหมายความว่า มีให้คุณได้เลือกด้วยล่ะ คุณจะต้องมีการเลือกล่ะ ชาวราศีธนู จะมีหลายคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ และจะมีคนที่ใช่และไม่ใช่ปะปนอยู่ในนั้นด้วย จะมีการ reconciliation คนเก่าก็จะกลับมาอารมณ์ประมาณนี้นะ คือดูสัญญาณแล้วเนี่ย มีสัญญาณว่าคนเก่าก็กลับมา คนใหม่ก็มีด้วยนะ และจะมีคุณจะต้องเลือกว่าใครคือ the right one ของคุณอ่ะ ใครคือคนที่เป็น King of Cup และ Queen of Cup ที่คู่กันของคุณเนี่ย ใครคือคนคนนั้นเนาะ ผู้อ่านเชื่อว่าชาวราศีธนูจะเลือกด้วยความรักความรู้สึกนะ จะเลือกด้วยความจริงจังของอีกฝั่งหนึ่งว่าใครที่จริงจังกับคุณ ใครที่ตั้งใจที่จะมีความฝันสุดท้ายเหมือนคุณก็คือเป็นภาพของครอบครัวที่อบอุ่นนะ ใครที่มีความตั้งใจที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต อยู่กับเราณปัจจุบันจนในอนาคตต่อไปเรื่อยๆ และคนคนนั้นจะเข้ามาเยียวยา คือหมายถึงว่าเข้ามาเยียวยาเรื่องของครอบครัว คืออะไรหลายๆอย่างที่ผู้อ่านบอกตะกี้ว่ามันจะต้องทำให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเนี่ย นั่นหมายความว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามาจะทำให้เรื่องราวเหล่านี้มันคลี่คลายแล้วก็ไปในทางที่ดีด้วย ไปในทางบวกนะ The World ขึ้นด้วยนะ แล้วขอให้คุณสองคนมีการคุยกันแบบ heart to heart conversation ก็คือมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันนะ คุยกันด้วยความจริงใจ คุยกันด้วยความรักนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าใครที่มีภาพฝันเดียว มีอนาคต มีความคิดความตั้งใจร่วมกันกับคุณ คนคนนั้นแหละ ขอให้เปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายสวยงามมากๆนะ ใช้พลังบวกเยอะๆเลยนะคะ ผู้อ่านก็เปิดไพ่จักระด้วยนะ จักระแนะนำว่าใช่แล้ว ขอให้ในเรื่องราวที่คุณเจอมาทั้งหมดนะ จักรวาลและแองเจิลทั้งหลายมองเห็นว่าคุณมีความอดทนมากมายอย่างไร หรือคุณเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างนะ ณ ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ขอให้คุณปลดปล่อยเรื่องราวนั้น เรื่องราวที่มันเป็นลบๆ ความรู้สึกลบๆนั้นน่ะ เหมือนมันไม่ใช่ มันจบไปแล้ว แล้วมันก็ควรที่จะ ปลดปล่อยมันไป คุณไม่ต้อง แบกมันมาด้วยประมาณอย่างนี้นะ คือเหมือนการที่เราเอาพลังงานลบมาด้วยจะยิ่งทำให้เราเนี่ยสูญเสียความมั่นใจในตัวเองนะ ดังนั้นพอเราปลดปล่อยพลังงานลบนั้นออกไปจากเรื่องราวในอดีต ขอให้คุณเนี่ยไปทำอะไรที่มีความสุขสนุก ไปหากิจกรรมอะไรที่สนุกสนุกทำนะ ที่ทำให้เราหัวใจเบิกบานนะ แล้วขอให้คุณสร้างพลังบวกเยอะๆ เพราะว่าพอสร้างพลังบวกแล้ว คุณก็จะส่งพลังบวกให้คู่ของคุณได้ด้วยและคนอื่นได้ด้วยนะคะ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดึงดูด ความรักที่แท้จริง ความรักคู่แท้รักแท้ของคุณเข้ามานะ และขอให้ให้อภัย ขอให้ให้อภัย กับอดีต ให้อภัยตัวเอง เพราะว่าอดีตมันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม มันเป็น destiny ของเราที่เราจะต้องเรียนรู้ แล้วก็จนถึงปัจจุบันคุณจะได้เจอ คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ ที่ คู่กันน่ะ คิดดูเป็น King กับ Queen of Cups อะเป็นสัญญาณที่จะได้มาเจอกันแล้วนะคะ ในช่วง ปลายมิถุนาถึงกรกฎาคมนี้นะ คนในความสัมพันธ์ของคุณนะ เขาจะมั่นคงและมั่นใจมากๆนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงมากๆด้วยนะ ว้าว ชาวราศีธนู ผู้อ่านมองเห็นสัญญาณของ ความรักการปลูกต้นรักความมั่นคงที่จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เป็น The World เลย มีการเดินทาง มีแผน มีรูปแบบที่ชัดเจนถูกต้องนะ ไปสู่ความสุขสุดท้าย คือมีครอบครัว มีอะไรเป้าหมายที่คุณตั้งใจอะ ความสุขที่คุณตั้งใจไว้ มันกำลังเป็นช่วงของการ สตาร์ทอัพอะเนาะ <laughs> มันเป็นช่วงของการเริ่มต้นที่สวยงามมากๆนะคะ ขอให้ใช้พลังบวกทั้งหมดนะคะ สร้างพลังบวกเยอะๆ รับพลังบวกจาก จักรวาลและ Angel นะคะ จากวันนี้ด้วยนะ ผู้อ่านขอส่งต่อรับไปเยอะๆเลยนะคะ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ